สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มามื้อนี้มากินเมนู
กบกินกบ
กบกินกบ ผัดกบ ผัดกบ ผัดกบ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เขียดกับกบอยู่เฮานี่
เมนูเขียดก็มีกบก็มี ของมักพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็กินอย่างอื่น พอหน้าก็กินคือเก่าจ้ะ
หอม หอมแดง พริกแห้งกระเทียม จักโตนี่
สาม
ป๊าด ผัดเทื่อเดียวนะ
กินบ่เบิดก็สิไปแก้มหรอก กับน้ำปานะ <laughs>
กบใหญ่ดูกแข็ง
ต้มซั่ว ต้มส้ม มันฮอดแต่ยายแล้ว
ต้มป่นเนาะ
มันต้องเผาเด้อ เผาแบบควักใส่ทำความสะอาด ตำเครื่องหนึ่งใส่กะเพรา ตำแจ่วส้มมาเนี่ย เปื่อยๆ
แต่ว่าตัวใหญ่เติบเลยเนาะ
ใหญ่อยู่แล้ว ถามว่าแซ่บบ่แซ่บ แต่ถ้าเลือกได้ก็ให้กินกบธรรมชาติ
นี่กบเลี้ยง
กบเฒ่าตัวนี้ก็กินเบื่อแล้ว เออ เมื่อคืนอ้ายเราไปไต่ได้ ได้เขียด 2 โล กบนี่จักสิได้เท่าใด แต่ตอนที่เราโทรไป ได้ตัวสองตัว
หาแต่ทางไหน
เจ้าก็ไปนำเรา
บ่ นั่นพี่เหรอ
งานหยังล่ะ
ตอนนี้ก็เมียบ่แห้งอยู่
โอ้ย หลายอีหลี ไปจนว่า เพิ่นได้เอามาให้หมก วัดนี้สั่งแห้ง ยายหนิงสิตำแจ่ว แล้วก็มากินกับตำส้ม หากินมะเขือ
ยำใบมะกรูดนะ
ใส่มะเขือมันน้อยไป เน้นตัวกบ
ยำใบมะกรูดเลย ใบไงนะ
เจ้าดีนำขายอยู่ ขอโทษขออภัยผู้บ่กิน ผู้มักก็มาจ้ะ เขียนี่บ่หาแนวอื่น หามะเขือ ฝนตก
นี่แหละ
ตลาด
เมื่อวานอยู่กรุงเทพฯ ฝนตก
ช่วงเช้า น้ำไหลเรียไหลเรียง ป้าเจ้าว่า ทางในฝนตกบ่ บ่ซั่นเนาะ ป๊าด มาเบิ่งเป็นหยังว่าซั่น เย็นดีดี บัดนี้พอ 6 โมงครึ่ง ตกอีกพี่น้องเอ้ย ลูกค้ามาซื้อของ เปียก แล่นส้นฮ่มนำ พอดีเขาเจ้าหนาว เหล้าเปียกขวดใหญ่ อ้อ เขาเดียวเบิด ผู้หญิงผู้ชายก็เป๊กได้ <coughs> ผู้ลางคนก็กินพอกินข้าวแซ่บ เฮาบ่ได้บังคับเนาะพี่น้อง การค้าขาย เป็นพริกไทยบ่ ได้ขาองค์
ได้
ขาองค์ วังเดียว หากินมะเขือ มันกบธรรมชาติบ้านเฮาเนี่ย โอ้ สุดยอด นี่ก็สุดยอดคือกัน ฟรีพร้อม
<laughs>
แล้วก็แปลง โจม ของขึ้นของลงใส่รถ เราเร็วให้ พาแกงคือเรียกกินด้วย
อันนี้คือเผ็ดใช่ไหมเนี่ย
เจ้ากินเนาะ
พริกไทยนะครับ
น้ำหอมใจบ่
อืม
เผ็ดหอมดัง เนาะพี่น้อง
อืม
ข้าวก็ฮ้อน
ตาย
ก่อนว่าบ่มีซ้อนซ่อมเอามาให้พอตกจ้ะ
อืม
สูดออกสูดออก พื้นที่ว่างเปล่า ไม่มี
เมื่อวานเนี่ย จอดกินข้าวอยู่กรุงเทพ ก็ไป
เนาะ
เราไปกินร้านคนเก๊กบัดทีนี้
อืม
ข้าวต้ม ข้าวต้มเป็ดว่าซั่น เอาข้าวใส่ถ้วยน้อยๆจักลอกมา
ข้าวต้มเป็ดว่าติ
กับตะเกียบบัดทีนี้
จั่งใดบัดนี้
บ้าบ่คนผู้ใดจะกินตะเกียบกับข้าวต้มได้เนาะ ถามหาช้อนบ่
ช้อนเขาเจ้าก็มีคือเก่า
เขาก็มีแต่ตะเกียบตั้งไว้ให้เนาะ แต่ว่าถ้าตะเกียบกินเอา ก็เลยลองใช้เบิ่ง
เหี่ยปากเลย
ได้กินอยู่ดอกว่า3-4เม็ดนี่ก็ติดขึ้นไปนำตะเกียบ
เนาะสวยแล้วก็
อืม ลองมาเอาจ่อปากแล้วเคี่ยๆใส่โลด เคี่ยใส่แล้วย่างออกข้างไปเนาะ
เจ้าก็คือบ่สอน สอนแต่แรก
เอาไปเอามาก็เลยบ่วิดช้อนคือเก่า
น้ำบ้านนอก
<laughs>
บ้านนอกซากกิน
เอาอยากลองเบิ่ง
แต่ยายหนิงก็คีบตะเกียบบ่เป็นคือกันล่ะวะ มือหยุมพุ้นเนาะ ว่าแต่ฝนตกซ้อแจ้ง ดังอบอบอบ ไหนเนี่ย 2 ปีขึ้นหลัง จักคืน กบเขียด แล้วก็อิหยังก็คือว่า แมงเกาะ หาจับเอา ซุมื้อนี้ว่า ก็สิพาไปแหย่ไข่มดแดงนะ
เหรอ
ในป่า
พาพี่น้องเลาะทุ่งจ้ะ เลาะป่า
วันเสาร์ น้ำมัน ในกบสิพาไปก็บ่อยากลุก ยายหนิงก็ได้ฮอดมื้อ นัดพี่เราอยู่ ขี่รถมาแยกเบิ่งแต่ฮังมดแดงจนรถเสียมตำคันหัว เขาเบิดปะ
อุตส่าห์เอาเขามาเลย
แบบข้าวเดียวนะ เขาก็ได้
คือแบบว่าคือสุกไว้ครับ
เข้าบ้านเฮา ใส่น้ำพอท่วมเอาเจาะ กดปุ่มแดงแป๊บเดียว กับข้าวโรงอาหารไม่ยัง
หนักนะ
พากันไปข้างนอกหมด
พากันไป
มันเย็น
ไปแมคโคร อ่านกันไปหมู่ แล้วบอกไปเบิ่งหน้ากากหมู่เด้อเนาะ มื้อนี้มัดเช้า เปิดเบิ่งวิธี
โต๊ะพับเขาก็มี เตานะ นี่เด้ เตาอันที่เจ้าเฮ็ดถังแก๊ส
เปลี่ยนแบบแล้ว จะเอาแบบใหม่ครับ
แบบว่า
เดี๋ยวอบเอา
จะไปอ่ะ
บ่ ดังถ่านเนี่ย ว่าอิ่มไปครับ
แซ่บพี่น้องจ้ะ แซ่บนัวคือเก่า สำหรับครัวยายหนิง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องที่ติดตามรับชม คอมเมนต์ใต้คลิป อิ่มแซ่บ ไปไปบัดเนี่ย
ไป
สิลาพี่ลาน้องแล้ว พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ